يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับ จงประสบแก่พี่น้องนะครับที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับ ช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนา ออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับยาตีมทีวีนะครับทีวีเพื่อพี่น้องนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับทีวีแห่งนี้นะครับ เพื่อให้กำลังใจนะครับในการทำงานของพี่น้องศรัทธาชนทุกท่านนะครับ ผมเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ทางสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับ รวม9จังหวัดนะครับ ก็มาจัดประชุมนะครับ เลือกประธานเครือข่ายกันนะครับ ผมโดยมีท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาละเล่นะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ผมส่วนบรรยากาศในงานและก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะครับเราไปดูว่าเขามีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในการจัดประชุมครั้งนี้อย่างไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานนี้เป็นงานใหญ่นะครับ ที่รวมบุคลากรนะครับ แกนนำมุสลิมในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ มาร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับ เพื่อจะสร้างเครือข่าย สมาพันธ์คณะกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ เอาไปชมรายงานจากสกู๊ปครับผม การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมเป็นปัจจัยสำคัญที่สนับสนุน และส่งเสริมให้การทำงานองค์กรมีพลังในการพัฒนาองค์กรและประเทศอย่างสร้างสรรค์ อันเป็นเป้าหมายหลักของการพัฒนายุคใหม่ ทั้งนี้ต้องสร้างระบบการดำเนินงานทางการทำงานร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างเครือข่ายการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบร่วมกัน คณะกรรมการอิสลามในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานจำนวน 9 จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง แม่ฮ่องสอน ตาก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ จังหวัดขอนแก่น และชัยภูมิ จัดประชุมเพื่อคัดเลือกประธานเครือข่ายสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน โดยมีพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิด
วันนี้ผมได้เดินทางมาเปิดสมาพันธ์ภาคเหนือ ของภาคอีสานทั้งหมด9จังหวัดนะครับ ที่รวมของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ก็เพื่อจะได้รวมกลุ่มหาทางช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าการรวมกลุ่มกัน เป็นเรื่องที่ดีนะครับ และก็ภาคใต้ก็มีกลุ่มของ15จังหวัดชายแดนใต้ของภาคใต้5จังหวัดชายแดนนะครับพอรวมกลุ่มนี้ มันสะดวกในการทำอะไรทั้งหลายหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาที่ส่งนักเรียนจะไปเรียนที่ต่างประเทศนะครับ เรื่องการช่วยเหลือต่างๆอะไรต่างๆครับ มันจะง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่มีกรรมการ อิสลามประจำจังหวัดทั้ง9จังหวัดทั้งภาคเหนือและภาคอีสานมาอยู่กันพร้อมนะเกือบ100 คน นะครับ และผมเองก็ใน นามของ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ครับมาเป็นประธานเปิดงาน เป็นเรื่องที่เขาคิดกันเองคิดไว้ ประมาณหลายเดือนแล้วนะเขาทำดำเนินการมากว่าจะถึงวันนี้นะครับ วันนี้ผมเพียงแต่เข้ามาเป็นสักขีพยานเป็นประธานเปิดงานเป็นการให้การสนับสนุนเท่านั้นครับกรรมการกลางก็เป็นพี่เลี้ยงให้เท่านั้นครับ เป็นพี่เลี้ยงให้การสนับสนุนนะครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้ความสามัคคีนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ตอนนี้เราอยู่ในรอบความทุกข์เจ้า ของพี่น้อง มุสลิมเราที่อยู่ปาเลสไตน์ นะครับว่าช่วยขอดอว่ายังไงก็แล้วแต่ว่าให้มันสิ้นสุดลงเร็วที่สุดนะครับอย่าให้ต้องทนทุกข์ทรมานเลย ถ้าเราเองไปอยู่ในตรงนั้นนี่ครับระเบิดทุกวันนี่ครับจะอยู่ยังไงต้องนึกถึงใจเขาแต่เราขอพรจากพระเจ้าขอดอจากพระเจ้า ขอให้มันสงบด้วย สันติด้วย ทั้งทุกฝ่ายครับผมครับ
การคัดเลือกประธานเครือข่ายคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน มีผู้เสนอชื่อนายสุรินทร์ วรรณา กรรมการกลางอิสลามจังหวัดตาก โดยไม่มีการเสนอชื่อท่านใดเข้าคัดเลือก ผลนายสุรินทร์ วรรณาเป็นประธานเครือข่าย โดยมติคณะกรรมการที่เข้าร่วมประชุมเป็นเอกฉันท์
ผมคุณสุรินทร์ วรรณา กรรมการกลาง อิสลามจังหวัดตาก และกรรมการกลางแห่งประเทศไทย จุดหมายที่ได้เข้ามาอยู่ตรงสหพันธ์9จังหวัดภาค เหนือและภาคอีสานตอนบน ทั้ง9จังหวัดให้มีส่วนร่วมช่วยกับผมด้วย ที่ว่าเราได้ รวมกันเพราะเราเนี่ยอยู่ทางภาคเขตภาคเหนือเนี่ยเรามี ส่วนร่วมหรือคะแนนส่วนร่วมน้อยกว่าทาง ภาคใต้และภาค กลางของเขา ผมได้รับ จุดที่เข้ามาตรงนี้แล้ว ให้ทุกฝ่ายก็มีส่วนร่วมด้วยผมเป้าหมายพัฒนาอยากให้ดีขึ้นกว่าเดิม และ พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมและการส่งเสริมทั้งมัสยิดและโรงเรียนและการศึกษาของเด็ก และส่วนร่วมเกี่ยวกับ สกาด ให้มันไปในทางทิศเดียวกัน
สมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานก่อตั้งขึ้นมาโดยการเริ่มจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือ มีแนวคิดประสานความร่วมมือระหว่างกันในกิจการงานด้านศาสนาและสังคม เพื่อให้เกิดความสามัคคีและเป็นเอกภาพของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ในการบริหารเพื่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และเป็นพลังในการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐ สถาบันหรือองค์กรด้านศาสนาทั้งในและต่างประเทศ และหน่วยงานหรือองค์กรเอกชนตลอดจนถึงสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรในระดับประเทศของกลุ่มประเทศมุสลิมทั่วโลก โดยมีบทบาทและภารกิจของสมาพันธ์ มุ่งหวังอย่างยิ่งจะเป็นองค์กร ในการกำหนดนโยบายและทิศทางการดำเนินงานด้านศาสนา ในแนวทางที่สนับสนุนซึ่งกันและกันขับเคลื่อนและสนับสนุนการบริหารงานกิจการงานด้านศาสนาระดับภูมิภาคที่มีประสิทธิภาพ และเป็นที่พึ่งพาของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดในจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน รวมทั้งยังเป็นศูนย์กลางเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองและเทคโนโลยี ทั้งในระดับจังหวัดและระดับภูมิภาคต่อไป ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับพี่น้องครับก็เป็นงานหนึ่งนะครับ เป็นงานที่ดีๆ งานหนึ่งนะครับ การรวมกลุ่มกันการสร้างพลังนะครับ เพื่อ ตอบโจทย์ให้กับสังคมมุสลิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ การงานอันใดนะครับที่ มุ่งมั่นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือเพื่อพี่น้องมวลมุสลิมนะครับ หากการงานใดนะครับ มีเจตนาที่แอบแฝงนะครับ ก็จะทำให้นะครับ การงานของท่านนะครับได้รับความ พอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ แกนนำทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ช่วยกันดูแลสังคมมุสลิมนะครับคือเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือเป็นเอกภาพนะครับ ก็ฮือฮักกันนะครับ ด้วยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกียรติกันด้วยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ปฏิบัติตามห้ามตามใจนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ เลือกผู้นำนะครับ บอกว่าจะเป็นท่านจุฬาราชมนตรี หรือคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ขอฝากในส่วนของผู้ที่มี ความรับผิดชอบนะครับ ในการที่จะคัดเลือกบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำในพื้นที่จังหวัด หรือแม้กระทั่งตัวจุฬาราชมนตรีเองนะครับ ขอให้คัดสรรด้วยความอิคลาสบริสุทธิ์ใจนะครับผม ก็อยากจะพาพี่น้องนะครับ ไปชมมัสยิดนะครับ กกโท้งนะครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัดเจียงไฮ้นะครับ ซึ่งเป็นมัสยิดของพี่น้องชาวปาทานนะครับ เป็นมัสยิดที่สวยงามมัสยิดหนึ่งนะครับ อยากให้พี่น้องนะครับ ได้ไปรับชมกันครับผม ครับวันนี้ปามาดูมัสยิดปากีสถานที่บ้านกกโท้งนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้นะครับ ชุมชนมุสลิมนะครับ กกโท้ง ครับรูปทรงสวยงามนะครับผม อันนี้ก็เป็นอาคารเทียนของมัสยิดนะครับผม ก็ ทรงสวยงามนะครับผม พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับเนาะ พื้นที่กว้างขวางมากนะครับสำหรับมัสยิดแห่งนี้นะครับ รูปทรง นะครับสวยงาม ห้องน้ำห้องท่าของมัสยิดนะครับก็ สะอาดสะอ้านนะครับผม อันนี้ที่ทำน้ำละหมาดนะครับผม ครับแวะมาละหมาดครับก็มุสลิมเฮานะครับก็ ต้องละหมาดนะครับคือเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับมุสลิมนะครับ มีผู้รู้อาวุโสได้กล่าวไว้ว่านะครับละหมาดเสมือนดังหัวนะครับ ถ้าหากว่าแขนเฮาบ่มีขาเฮาบ่มีนะครับ หรืออวัยวะภายนอกของร่างกายเนี่ยเฮาบ่มีนะครับก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าหากว่านะครับหัวบ่มีหมายถึงว่าเสียชีวิตนะครับบ่มีชีวิตละคนบ่มีหัวนะครับเนาะอันนี้ก็ หมายถึงว่าคุณค่าความสำคัญของละหมาดก็ค่อนข้างจะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องมุสลิมนะครับ ก็แวะมาละหมาดนะครับคงจะ เรียบร้อยแล้วนะครับจะเดินทางต่อเลยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ภายในมัสยิดนะครับพื้นปูด้วยไม้สักนะครับ กว้างขวางพอสมควรนะครับรองรับ ตู้บริจาคนะครับ อันนี้ก็ ดูมุมกว้างของมัสยิดนะครับ อันนี้ก็เป็นมิมบัตนะครับไว้เทศนาธรรมสำหรับพี่น้องที่มา ละหมาดวันศุกร์วันอีดนะครับ ศาลาหน้ามัสยิดนะครับศาลาจัดกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็ภายในบริเวณศาลานะครับที่ ไว้จัดกิจกรรมสำหรับชุมชนนะครับ เรียบร้อยนะครับเนาะไปแล้วเนอะอัสสลามุอะลัยกุม ครับมัสยิดกกทองนะครับก็เป็นมัสยิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในชุมชนมุสลิมนะครับที่ ในชุมชนมุสลิมนะครับของพี่น้องชาวปะทานนะครับเรียกว่าชุมชนกกทงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับก็จะมีพี่น้องมุสลิมเชื้อสายชาวปะทานนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะ มีความเป็นเอกภาพนะครับมีความเหนียวแน่นนะครับในเรื่องของชาติพันธุ์นะครับได้ดีมากเลยนะครับเนาะโดยเราสังเกตเห็นว่านะครับคนกลุ่มนี้นะครับเวลาไปไหนมาไหนนะครับก็จะไปถึงกันนะครับเวลามีงานมีการจัดกิจกรรม ของพี่น้องมุสลิมประธานที่ไหนนะครับเราก็จะเห็นพี่น้องนะครับทุกส่วนนะครับทั่วประเทศนะครับไปรวมตัวกันนะครับอันนี้ก็เป็นแห่งหนึ่งชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม ครับผมจะพาพี่น้องไปชม วิถีการฝังมัสยิดนะครับของพี่น้องมุสลิม ที่เจียงไฮ้นะครับซึ่งกูโบที่นี่นะครับเรียกว่ากูโบเดือนห้านะครับเป็นกูโบของพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนแต่ก็มีการฝังร่วมกันนะครับใครไปฝังก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะพาไปดู พี่น้องมุสลิมนะครับเชื้อสายจีนนะครับ วิธีการฝังมัสยิดนะครับแล้วก็ไปชมกูโบนะครับที่ขึ้นบนเนินเขานะครับเหนื่อยมากนะครับผมขึ้นไป ส่งมัสยิดนะครับต้องขึ้นบนภูเขานะครับก็เราไปดูวิธีการฝังของเปิ้ลดีกว่านะครับนะว่าเปิ้ลมีวิธีการฝังเปิ้ลมีการจัดการมัสยิดอย่างไรครับไปชมครับผม
صلوات طيبة.
กูโบเดือนห้านะครับ กูโบของมุสลิมนะครับสุสานที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
สมัยเริ่มใหม่ๆละ
ครับวันนี้เราก็จะพามาดูนะครับ วิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวมุสลิม
วันนี้คุณแม่ของประธานจังหวัดนะครับคุณราชารุจิพันธ์นะครับเสียชีวิต
ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายในส่วนของที่
พวกเรามาจากเชียงใหม่นะครับมา
เขามาส่งมัสยิดกันนะครับ
ส่งมัสยิดนะครับ
เราจะเห็นอีกวิถีหนึ่งนะครับซึ่ง อาจจะแตกต่างจากทาง
สภาพกุโบที่นี่ก็จะเป็นภูเขานะครับขึ้นไปสูง
พื้นที่อื่นๆนะครับ
ครับ
กูโบที่นี่ก็จะเป็นกูโบที่
ด้านล่างก็จะมีที่จอดรถนะครับกว้างขวาง
เป็นกูโบ ติดกับเนินเขานะครับ เนื่องจากพื้นที่ทางภาคเหนือนี่จะอยู่กับเนินเขา และกูโบมุสลิมทางคนจีนเขาก็
พี่น้องมุสลิมจากจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับนะครับสลามจับมือถือแขนกันนะครับ
มี วิถีนะครับการฝังมัสยิดนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะครับที่พี่น้องนะครับสามารถที่จะ
โอ้นะครับ พี่น้องก็เริ่มทยอยกันมานะครับ
ร่วมสัมผัสกับ ร่วมสัมผัสและเรียนรู้วัฒนธรรมที่ต่างกับทาง
มอเตอร์ไซค์
สามจังหวัดหรือทางภาคอื่นๆนะครับภาคกลางภาคใต้นะครับ
นี่ทางขึ้นคูโบนะครับ
ทางขึ้นก็เป็นทางขึ้นสู่
ก็ขึ้นเขา ครับ
เป็นทางลาดชันนะครับเป็นภูเขานะครับ
นี่มายึดมาถึงที่กูโบแล้วนะครับ ตอนนี้มายึดกำลังลงมานะครับ
โทษผมมันลืมทิ้งไว้ในรถ
โกครับ
โอ้ ขอบคุณมาก
ครับ ครับที่นี่เขาก็
ครับตอนนี้ก็จะเตรียมตัวเข้าแถวนะครับที่จะ
จะส่วนใหญ่แล้วก็ จะเป็นพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนนะครับที่
เตรียมตัวละหมาดญะนาซะห์กันนะครับ
อพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ก็นับเป็นร้อยกว่าปีนะครับที่เข้ามาอยู่ร่วมกันนะครับก็ นอกจากมีมุสลิมเชื้อสายจีนก็ยังมีพี่น้องมุสลิมเชื้อสายประธานนะครับซึ่งเป็นกลุ่มมุสลิมอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความหนาแน่นนะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็กำลังเริ่มตั้งแถวนะครับก็จะ
นะครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวเข้าแถวกัน
ทำการละหมาดญะนาซะห์นะครับผม ผู้คนก็เริ่มทยอยกันมานะครับตอนนี้มายัดออกมาแล้วครับผม
หลังจากละหมาดเสร็จนะครับผู้คนก็ทยอยออกมาจาก โรงละหมาดนะครับที่เตรียมไว้ใน ด้านล่างของกุโบนะครับที่อยู่บนดอย
อยากจะให้พี่น้องสังเกตนะครับเพราะว่าที่ละหมาดนะครับในพื้นที่
อันนี้ มัยัดออกมาแล้วนะครับ
เชียงใหม่เชียงรายนะครับเขาก็จะแยกออกมาต่างหากจากมัสยิดนะครับ
มัยัดออกมาแล้ว
เขาก็จะมีครับมุศอลลานะครับสำหรับละหมาด
ครับตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้ว
ญะนาซะห์นะครับอยู่ในพื้นที่กูโบเลยนะครับ
ครับผม ขึ้นไปบนดอยนะครับผม
ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะว่าต้องหามัสยิดนะครับขึ้นไปฝังบน ดอยนะครับหรือภูเขานะครับนะผมเดินตามผมก็เหนื่อยแล้วนะครับผม
อันนี้ก็บริเวณ ข้างล่างนะครับฝังมายัด ก็ฝังเป็น ลำดับขั้นบันไดไปครับ
ก็ถือว่านะครับคนที่หามมัสยิดขึ้น มาฝังบนกูโบนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่ต้องมีแรงนะครับมีพลังอย่างสูงนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะสูงนะครับทางก็ลาดชันนะครับเนาะก็ไปชมบรรยากาศนะครับนี่ก็ส่วนของกูโบที่ฝังแล้วนะครับเนาะก็อยู่บน
ครับก็จัดไว้เป็นสัดส่วน
ภูเขานะครับ
อันนี้เป็นไม้ที่ปิดหน้าหลุม
ก็ถือว่าเหนื่อยมากนะครับก็กว่าจะขึ้นมาถึงข้างบนนะครับดูไม้นะครับไม้นี่เขาเอาปิดหน้าหลุมนะครับ
หนามาก
ที่นี่เขาก็จะฝังไม้ยึดแบบ ทางสายทางฮานาฟีนะครับเขาจะขุดหลุมลึกลงไปหลุมกว้างๆนะครับหลุมสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะใช้ไม้ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเอาปิดหน้าหลุมแล้วก็ดินกลบข้างบนนะครับโดยข้างในหลุมก็จะโล่งว่างเปล่านะครับ แล้วก็จะพี่น้องก็ค่อยๆลำเลียงมายึดนะครับลงนะครับผม ลงไปนะครับก็เตรียมดินไว้ตอนกองตรงข้างๆเลยนะครับดินตรงนั้น พอเอามายึดลงไปเสร็จนะครับเขาก็จะเอาไม้ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเอาปิดอยู่หน้าหลุมนะครับแล้วก็เอาดินแล้วก็ถมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็ที่นี่ก็มีทั้งผู้หญิงด้วยนะครับก็ไม่ทราบว่าเขาไม่ได้ห้ามผู้หญิงขึ้นมานะครับผม อันนี้อีกหนึ่งวัฒนธรรมครับของพี่น้องมุสลิมจีน นะครับมุสลิมจีนยูนานที่ มีวิถีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากบ้านเรานะครับก็รายงานโดยชุมพลศรีสมบัตินะครับ
لا إله إلا الله محمد حبيب الله أعلى وأرفع.
ครับพี่น้องครับความต่างนะครับปัจจัยปัญหาในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับบอกว่าจะเป็นสังคมชุมชนในแต่ละพื้นที่แม้แต่สังคมมุสลิมเราเองนะครับ ก็มีความต่างกันนะครับ ในเรื่องฟิกในเรื่องของการทำกิจกรรมนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็เป็นวิถีของแต่ละ พื้นที่นะครับ ในส่วนใหญ่แล้วนะครับ มุสลิมทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ก็จะ ยึดมัสยิดฮานาฟีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับวิถีที่ต่างจากพี่น้องนะครับผมครับก็ช่วงของฮาลาลล้านนานะครับ วันนี้ไปชมโรตีป้าเดบายลาเจนะครับ ซึ่ง ก่อนนั้นอยู่ริมทางนะครับ ตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในตลาดนัดจีนยูนานนะครับพี่น้องที่มีโอกาสมาเชียงใหม่นะครับ หากจะแวะชิมนะครับ อาหารคุณภาพนะครับ ก็แวะชิมที่ ป้าเดบายลาเจนะครับ ที่ตลาดยูนานบ้านฮ่อนะครับ มีทุกวันนะครับผม
صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم.
ครับสลามอะลัยกุมครับวันนี้พาพี่น้องมาที่ตลาดนัดครับ ยูนานที่ครับหน้ามัสยิดบ้านฮ่อนะครับ ก็อยากจะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ ร้านโรตีป้าเดบายลาเจนะครับ ซึ่ง เปิดพื้นที่ใหม่นะครับใน กาดบ้านฮ่อเลยนะครับเนาะจากฝั่งตรงข้ามหน้ามัสยิดนะครับ ก็จะเห็นร้านค้ามากมายนะครับ เดินเข้าไปนิดเดียวนะครับเราก็จะพบกับร้านโรตีป้าเดบายลาเจนะครับ ซึ่ง ย้ายจากริมถนนนะครับที่เจริญประเทศนะครับ เข้ามาอยู่ด้านในของตลาดยูนานนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับมัสยิดบ้านฮ่อเลยนะครับ ก็ในร้านก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ สะดวกสบายสำหรับ ผู้ที่จะมาแวะเยี่ยมแวะกินกันนะครับ ซึ่งอาหารก็มีความหลากหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านโรตีนะครับ ที่ได้รับความนิยมร้านหนึ่งนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
โรตีป้าดีบายราเจครับก็มาเจอกับบรรยากาศเขาเรียกว่าบรรยากาศแบบใหม่ลุคใหม่ครับผมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ high season ครับผมครับการปรับร้านค้าก็เป็นส่วนสำคัญในการรองรับนักท่องเที่ยวครับผมครับก็ทำดูแลโชคดีของราเจที่สามารถอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้โอกาสได้เปิดร้านในมุมที่ดีครับผมครับเนาะ ขอกิจกรรมกิจการรุ่งเรืองไปได้ดีครับผมครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับผมครับ
เป็น ครั้งหนึ่งนะครับที่มาแอ่วที่ร้านป้าเดบายลาเจนะครับก็โรตีที่ได้รับรางวัลจากมิชลินนะครับ ก็วันนี้ก็ครับมีความหลากหลายนะครับ เรื่องของอาหารการกิน พาพี่น้องเข้าไป ได้จิ้มได้ อย่างหลาย ๆ อย่างเนาะ นี่โรตีแกงถั่วนะครับจาน รสชาติมัน บอกเลยว่ามันกลมกล่อมครับ ทั้งที่มีชูรสอ่ะ เราดูจิ้มดูนะ สุดยอดแต่ เป็นอย่างที่ว่าเป็น signature
ค่ะร้านโรตีป้าเด ถ้ากลางคืนได้ไปที่หน้าวัดมหาวันถนนท่าแพนะคะ แล้วก็ที่นี่นี่มีทุกวัน เที่ยงที่นี่ แต่ของป้าเดนี่ตั้งแต่6 โมงถึงเที่ยงคืน จ้ะ มา ได้เลยนะคะ จะมาที่นี่หรือว่าจะไปที่นู่นได้ ถ้ามาเป็นอาหารเช้าจะมาทางนี้ ถ้ากลางคืนก็จะไปทางนู้นค่ะ
ผู้ที่กำลังตามหาร้านโรตีป้าเดนะครับ ทางริมทางที่เราเคยอยู่ในอดีตนั้นตอนนี้เรา move มาปากทางตลาดยูนานนะครับ ตลาดจีนฮ่อตรงข้ามกับมัสยิดจีนฮ่อนะครับ ซอยเจริญประเทศซอย1เรา move ทุกอย่างมาในซอยนี้ แล้วก็พร้อมกับที่นั่งที่มันอลังการมากกว่า แล้วก็สวยงามกับบรรยากาศเดิมๆที่เราอยู่ข้างทาง ขอเชิญทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดมาเชียงใหม่ ไม่มาถึงร้านนี้ไม่ถึงเชียงใหม่นะครับ ขอให้มาลองลิ้มรสอาหารของเรานะครับ ก็ยังเหมือนเดิมคือมีโรตีผักขมอบชีส มีแกงแพะ แกงถั่ว แกงเขียวหวาน แกงมัสมั่น แล้วก็ cinnamon roll ทุกสิ่งทุกอย่างจากหน้าร้านนะครับ ทุกอย่างเป็นเมนูเดิมจากข้างทางทั้งหมดแต่เพียงย้ายเข้ามาในตลาดยูนาน ทุกวันนะครับเราบริการตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงของทุกวัน และในอนาคตประมาณกลางๆเดือนเราจะเริ่มเปิดกลางคืน โดยการลองตลาดกลางคืนดู จะมีข้าวต้มนะครับข้าวต้มแพะข้าวต้มไก่ข้าวต้มเนื้อบริการลูกค้าในยามค่ำคืนเร็วๆนี้ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่เชียงใหม่ครับผม
ครับแน่นอนครับว่าร้านโรตีในเชียงใหม่นะครับ มีหลากหลายร้านนะครับและหลายสูตรด้วยนะครับโรตีป้าเดบายลาเจ เป็นแห่งหนึ่งร้านนะครับที่อยากจะชวนและอยากจะฮื้อแวะมาชิมนะครับ คือลิ้มลองกับความต่างก็คือความอร่อยนะครับ เมนูที่หลากหลายก็คือความท้าทาย อีกทั้งข้าวหมกแพะเนื้อไก่ก็ยังคงมีอัตลักษณ์เฉพาะของร้าน ครับอาหารเจ้านะครับ อร่อยก็เชิญที่ ร้านโรตีป้าเดบายลาเจนะครับ จุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับพี่น้องครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในพื้นที่เมืองล้านนานะครับ มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับอย่างมากมายนะครับ ผมเพราะว่าวิธีการฟังวิธีการกินนะครับ ร้านอาหารนะครับ สำคัญนะครับ ก็ความสมัครสมานสามัคคีการร่วมมือร่วมแรงกันนะครับ เพื่อจะให้สังคมเกิดความสุขความสงบนะครับ พื้นที่แห่งเมืองล้านนานะครับ เป็นพื้นที่เมืองแห่ง พหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งมีความหลากหลายนะครับ ทั้งชาติพันธุ์ศาสนาวัฒนธรรมนะครับ จึงทำให้ผู้คนนะครับปรับตัวอยู่ด้วยกันนะครับ ในแนวทางของแต่ละศาสนานะครับ อิสลามเราก็ มีอัตลักษณ์บรรพชนก็ได้รักษาศาสนาไว้ส่งต่อมาให้กับลูกหลานนะครับเนาะก็ท้ายแล้วนะครับขอฝากพี่น้องด้วยนะครับว่า สังคมใดสังคมนึ่งนะครับ ตี้เกิดความฮักความสามัคคีกั๋นนะครับ ย่อมเป๋นสังคมตี้มีเอกภาพนะครับเนาะ ฝากผู้นำทุกท่านนะครับ ตี้มีสิทธิ์เลือกตั้งในตำแหน่งต่างๆ นะครับ ก็ดูนะครับ ผู้ตี้เหมาะสมนะครับ ในก๋านตี้จะมาเป๋นผู้นำของท่านนะครับ บ่ว่าจะเป๋นท่านจุฬาราชมนตรี หรือว่าเป๋นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับ ตี้จะต้องคอยดูแลทุกข์สุขของท่านนะครับ วันนี้คงจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็คงจะต้องอำลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.